โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม alek the of Kingdom นะครับผม อันนี้เป็นเกมใหม่นะครับเพิ่งปล่อยมาตอนประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาละมั้งนะครับนะเพิ่งไม่กี่วันเองนะครับ ผมก็เลยเออลองหยับเอ้ยลองหยิบมาเล่นดูนะครับ เพราะว่ามันป่าป่าเหมือนเดิมนะครับผมนะเป็นคอนเซปต์ของช่องเราอยู่แล้วนะครับ มันเรียกคอนเซปต์หรือว่าหรือว่าอะไรวะ <laughs> เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เราเกิดมาก็อยู่กลางป่าตรงนี้นะครับ ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นจุดที่เขาเราสร้างบ้านหรือมั้งนะ เข้าไปดูก่อน Buy land โอเค เขาให้ซื้อพื้นที่เหรอวะ หรือว่าไงก็ไม่รู้นะ ชื่อว่าอานินแล้วกันนะครับผม อานินซีเฮดนี่ อันนี้น่าจะเป็นชื่อหมู่บ้านนะครับ อ่า ต่อมาครับผม เขาก็ให้เราวางพื้นที่นั่นเองว่าเราจะเอาโซนไหนวางบ้านนั่นเองนะครับ เออ ผมว่าเกมแนวนี้นะฮะ มันคงจะมีการบุกรุกบ้านแน่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การวางบ้านของผมเนี่ย ผมจะวางด้านหลังให้มันเป็นเอ่อแบบว่า protect กำแพงนะครับ เพื่อจะให้มีกำแพงที่แบบว่าป้องกันด้านหลังอยู่นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ค่อยทำรั้วขอบๆ แค่นั้นก็พอเนาะ นะ น่าจะโอเคอยู่ผมว่า อ่ะ ผมจะเอาตรงนี้เป็นบ้านหลังแรกแล้วกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นเขาเพื่อ protect นะครับ มา จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็วางไปก่อนละกัน กด Q กด E เพื่อหมุนนะครับผม สามารถหมุนตำแหน่งได้แล้วก็ S A W D นะครับ ก็เป็นการเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะ ส่วนบ้านหลังอื่นได้อีกไหมอะ ไม่ได้นะครับ เขาบังคับให้ใช้หลังนี้นะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับผมได้ทำการวางบ้านไปแล้วนะครับ ก็มีเครื่องหมายตกใจนะครับ ขึ้นบน จี พี เอส นะครับ หรือว่า mini map นะครับผม น่าจะให้สร้างแน่ๆเลย โอ้ มีหลอด stamina ด้วยนะครับ กด Tab อ๋อ อันนี้เป็นกระเป๋านะครับ กด I แล้วก็อันนี้เป็นอะไรวะ อ๋อ มีการอัพ อ่า ค่า status ต่างๆด้วยนะครับ Attack Defense Speed Energy นะครับ Vitality นะครับผม ถ้าอ่านผิดอะไรขออภัยจริงๆนะครับผม ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ พออ่านได้ถูๆไถๆไป อื้อ อ่า ตรงนี้นะครับผม เขาน่าจะให้เราสร้างแน่เลย ให้ใช้ hammer กดเลขหนึ่ง คลิก โอเค แล้วไงต่อครับพี่ ทุบเลยเหรอ อ๋อ ต้องใช้ค้อน อ่า ทุบนะครับ หรือว่า hammer นะครับ อ่า มันจะมีหลอดขึ้นมานะครับ ป๊อก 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 เพื่อสร้างนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านหลังแรกของเราที่เราต้องสร้างนั่นเอง อุ้ย เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว มันไม่ต้องใช้ไม้เหรอวะ หรือว่าบ้านหลังแรกเขาอาจจะแบบว่า ไม่ต้องใช้ไม้ก็ได้นะ เดี๋ยวพี่ให้ฟรีก่อนนะ อื้อ <laughs> โอเคครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังตอกอยู่นะครับ ป๊อก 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 นี่ เหมือนมันจะเป็นสไตล์การสร้างอาณาจักรนะครับผมนะ เดี๋ยวน่าจะไม่ใช่มีแค่เราหรอก อาจจะมี อ่า เอ็น พี ซี อื่นด้วยนะครับ ที่ว่ามาช่วยงานเราต่างๆนานานะครับผม ก็เจ๋งดีนะ เหมือนประมาณว่าเป็นเกม Open World หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ยังไม่ได้ค่อยศึกษารายละเอียดอะไรเกมมามากมายนะครับ เห็น เออ น่าเล่นดีผมก็เลยแบบซื้อมาเลยนะ เพื่อจะได้เพื่อนๆจะได้แบบ เออ จะได้ดูเกมใหม่ๆกันบ้างนะครับ ทุกอย่างมันต้องลงทุนนะฮะ ไปขอเขาไม่ได้เนาะ อ่า เขาบอกให้เรา ไปดูบนบ้านดีกว่านะ ดูบนบ้านสิ อันนี้น่าจะเป็นห้องของเรานะครับ อืม ตรงนี้มีกล่องด้วย กล่องนี้ก็เป็นกล่องเก็บเครื่องมือนะครับผม โอเค ขวาน แล้วก็มีที่ขุดหินนะครับผม แล้วก็ต่อด้วยธนงทูนะครับผม ธนูนั่นเอง <laughs> ธนงทูก็มา ผมชอบเรียกธนงทูนะ ตั้งแต่ The Infected และ อุ้ยมีหมีเดินอยู่ด้วยดูดิ ข้างหน้าเป็น อ่า ริมน้ำนะครับ น้ำวนนะ อุ้ยสวยดีว่ะ ตรงนี้ก็เป็นโซนบ้านเรานะครับ เป็นบ้านหลังเดียวเองตอนนี้นะครับ แล้วก็ build mode อ๋อ นี่ไงที่ผมคิดไว้นะครับ ก็คือ build mode เนี่ย อ่า เราสามารถสร้างกำแพงแล้วก็บ้านหลังอื่นได้ด้วยนะครับ นะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แต่ว่ามันต้องใช้ เอ่อ ไม้แล้วก็ไม้แผ่นนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูไปก่อนนะว่า ถึงตอนนั้นแล้วเราก็คงจะสร้างได้เลยครับนะ อาจจะต้องใช้หลายๆอย่าง เตียงยังกดนอนไม่ได้ด้วย นะ ชุดก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับเกม Ranch Simulator ไหม <laughs> เสื้อคล้ายๆกันนะผมว่า เนาะ อ่ะ เป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ quest กันนะครับผม เขาบอกให้เรา เอ่อ อะไรอะ General Store เหรอ อ่า เหมือนเป็นที่สต็อกของหรือเปล่าตรงนี้ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็มีอัพ อัปเดตด้วยนะครับ ตอนนี้เลเวลหนึ่งนะครับผม โอเค เอ่อ เขาให้เราไปตัดต้นไม้นะครับนะ บูท อ่า ร้อยห้าสิบชิ้นนะครับผม นี่น่าจะเป็นอันนี้ ใช้ขวาน เฮ้ย มีหมาป่าด้วยว่ะ อันนี้น่าจะล่าเนื้อได้นะหมาป่าเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวเราลองตัดต้นไม้ดูก่อนนะครับ ว่าใช่ที่ quest มันบอกหรือเปล่า ตัดไปครับผม ถ้าตัดแบบทำมังทึงมากเลยครับผม เออ เออ ดูดิ ดูหน้าผมสิ เออ หล่อเหลาเลยนะครับ <laughs> โอเคฮะ ยืนตัดไป เราจะได้มากี่ชิ้นนะฮะ ลองดูกันปึ๊บ สิบห้าชิ้นนะครับผม โอ้ very good เดี๋ยวผมจะลองใช้ธนูดูหน่อยแล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไง ขอล่าหมาสักหน่อยเถอะ ไหนๆก็มาแล้ว ม้าเห็นแล้ว พี่ก็ยิงตูดสักเมียได้ไหมอ่ะ มันยิงไงวะ อ๋อ คลิกขวาก่อนครับ แล้วก็คลิกซ้ายมันนอ ก็มาดิครับ จะสู้กับพี่เหรอ พี่เนี่ยเซียนธนูนะน้องนะ เฮ้ย ก็เกินไป เกินไป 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 อย่า อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอโทษขอโทษ นี่แน่ นี่แน่ อู้ได้ อี เอ็กซ์ พี อ่าห้าสิบด้วยนะครับผม เมื่อกี้นะมันขึ้นมาด้านล่างเห็นไหม เออ เจ๋งว่ะ ไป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  อ่า เมื่อกี้เราได้เนื้อสัตว์มานะครับ แล้วก็ กิ่ง เอ้ย ไม่ใช่กิ่งไม้ ท่อนซุงนะครับ กด E ตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วกดไปที่เนื้อสัตว์ อ่า เก็บ น่าจะเป็น อ่า คลังอย่างที่ผมคิดแหละนะครับ ก็คือเอาไว้แบบเก็บของทุกอย่างนะครับ ไว้ในคลังนั่นเอง แล้วก็กิ่งไม้เมื่อกี้ใช่ไหม เราได้มาสิบห้า อ่า ถูกต้องด้วยครับ คือกิ่งไม้เนี่ย เราต้องไปฟาร์มให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นนั่นเองนะครับ ไป ไปลุยกันต่อ ว้าว สุดยอดมากเลย แผนที่มันมีไปไหนได้บ้างวะเนี่ย โอ้ ยังมีไปได้อีกนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็คือพื้นที่บ้านเรานะครับ ชื่อว่าอานินซีเฮดนะครับผม ตามที่เราตั้งไว้เลย แล้วข้างบนน่าจะขึ้นไปได้ อู้ น่าจะกว้างอยู่นะ อุ๊ย ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับผม แหม ตอน cast เกมนี่มีคน sub ให้ด้วยฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมฟาร์มไม้ก่อนละกัน อ่า แล้วก็หลังจากฟาร์มไม้นะครับ เราก็ต้องฟาร์มหินด้วยนะครับ cobblestone นะครับ สามสิบห้า ชิ้นนะครับ หินก็น่าจะใช้ไอ้นั่นแหละที่ขุดนะครับ สามารถขุดได้นะครับผม นะ ก็ต้องใช้เวลาในการฟาร์มอีกสักประเดี๋ยวนึงแหละ แล้วก็ตรง minimap นะครับ มีอันนี้ด้วยนะครับ อุณหภูมินะครับ ยี่สิบสาม องศานะครับ ตอนนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีฤดูหนาวเลยด้วยหรือเปล่านะครับ แบบว่าฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดมีก็คงจะ very good มากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ แบบว่าหน้าหนาวมีหิมะตกอะมันจะสวยน่าดูเลยนะครับ ดูจากกราฟิกเกมอะผมก็ว่าน่ารักดีนะ มันอ่าสบายตานะครับนะ เล่นแบบชิลๆนะครับ อาจจะเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนิดนึงก็โอเคอยู่นะ สำหรับเกมนี้นะครับ สองร้อย กว่าบาทนะครับผม เพิ่งซื้อมาเลย ส่วนติดขัดด้านภาษาอะไรเนี่ยผมต้องขออภัยกับเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ แต่ผมเป็นคนชอบเล่นเกมนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆได้ชมเกมที่ผมเล่นไปด้วยนะครับ ถึงผมอาจจะอ่านอะไรไม่ค่อยได้มากมายเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆชมเพื่อความบันเทิงนะครับหลักๆเนาะ อยากให้ได้รับสิ่งนั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ อุ้ยตรงนี้มีต้นแอปเปิลครับ กด E เพื่อเก็บแอปเปิลเหรอ อู้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บแอปเปิลได้ด้วยครับ ผมเกือบตัดไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ ดีนะที่เราเก็บ อ๋อ เก็บหมดต้นแล้วเหรอ เดี๋ยวมันมีกี่ลูกอะ อุ้ยได้แค่สิบลูกเอง แต่ก็โอเคอยู่ เอาไว้กินนะครับ ต้นตรงนี้ต้นอะไรวะ เอ่อ ต้นแบบนี้ผมจะไม่ตัดแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นพืชที่ เอ่อ มี เอ่อ ผลิตผลนะครับ เราจะตัดต้นแค่ต้นแบบนี้ดีกว่าเนาะ ถ้าไปตัดซะหมดเนี่ย ผมว่านะ คงไม่มีกินแน่เลย อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อุ้ย มีหมีด้วย เห็นข้างหน้าผมไหม เดี๋ยวเราต้องยิงหมีแล้วแหละแบบเนี้ย <laughs> นะ เห็นหมีนี่คือหมีนี่คืออริของเราทุกๆเกมเลยนะ หมีกับหมาเนี่ย บ่อยมากๆเลยนะ มันจะงาบกูอย่างเดียวเลย แต่ที่นี่น่ะเหรอ ที่นี่อ่ะพี่คุมน้อง นี่คือเขตบ้านพี่ เออ อุ้ย level up ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ นี่ฮะ นี่ไง status ที่ผมบอกไง ว่ามันสามารถอัพได้ด้วยนะครับ Attack Defense Speed นะครับ ผมลง Attack ก่อนแล้วกันนะครับ มันมีสอง point ให้เราลงนะ แล้วก็ เอ่อ Defense ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ โจมตีแล้วก็ป้องกันนั่นเอง ไป เดี๋ยวขอไปดู มีสักหน่อยสิ อยากจะลองของว่ะ เออ กวาง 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 โอ้หมีเห็นกูแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ยอย่าใจเย็น โอ้ โอ้ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นพี่หมี พี่หมีใจเย็น พี่หมี อู้อู้อย่าทำ อย่า เออ นี่ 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 บอกแล้วว่าพี่หมีใจเย็นๆก่อนสิครับ ค่อยคุยกับผมก็ได้ ผมตัวกระปิกกิ๊ดเดียวเองไม่แห่ จะทุบอย่างเดียวเลยอะนะ แล้วกวางไปไหนแล้วอะข้างหน้านั้นหรือเปล่านะครับ ตัวที่เรายิงเมื่อกี้นี่ครับ มันก็จะตายแล้วนะตัวเนี้ย ถ้าใช่ตัวเดียวกันก็ ก็ไม่รอดนะครับ ถ้าโดนเม็ดเนี้ย จวบ มันไม่โดนนะฮะ มันเลยไงวะเนี่ย เอื้อกเรียบร้อยฮะ แตงหนึ่งฮะ หมาป่า หมาป่ามาด้วย นี่แน่ อ๋อ ต้องเล็งต่ำๆไปเลยนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ต้องกะแบบสูงนะ เพราะว่าถ้าเรากะเนี่ยมันจะไม่โดนฮะ <coughs> นี่ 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 ทำไมหรอฮะอย่ามาซ่ากับพี่บอกเลย นี่มันดินแดนพี่นะน้องนะ <laughs> โอเคครับ วันนี้เราก็ได้หนังได้เนื้อไปด้วยนะครับนะ ไปเพื่อไปทำสต็อกนะครับ แล้วก็ชิ้นไม้ของผมตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นแล้วนะครับนะ ใกล้จะครบแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะไปขุดหินเพิ่มนะครับ เพื่อจะเคลียร์ quest ด้านขวานะครับ Build you Village นะครับผม ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะจ๊ะ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวผมตัดไม้ไปเลยแล้วกัน อุ้ย stamina หมดครับ ต้องรอแป๊บนึง อ่า ตัดไม้ต่อครับผม อยู่กับเกมไหนก็ต้องตัดไม้นะครับ ชีวิตผมนี่อยู่กับการตัดไม้เลยนะ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ไม้เราครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า ขุดแร่ไปด้วยนะครับ ไม่ใช่แร่ดิ ขุดหินนะครับนะ นี่ อันนี้คือหินที่เราต้องขุดนะครับผม ใช้ สามสิบห้า ชิ้นนะครับ สำหรับ stone นะครับ นี่ ทะมัดทะแมงมากเลย ดูถ้าทุบดิ ลูกกระตานี่มองไปที่เดียวเลยนะ <laughs> เออ ทุบเข้าไป ซาวเสียงเกมก็ชิลๆดีนะครับผม แบบว่าได้อารมณ์นะครับ ในธรรมชาตินะครับ มีเสียงนกร้องแล้วก็มีดนตรีนะครับ บิ้วไปแบบชิลๆนั่นเองครับผม ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีนะครับนะ โอ้ มีกลางวันกลางคืนนะครับผม อันนี้อะไรวะ low low food low food in your general store อ๋อ น่าจะอ่าของในสต็อกเราน่าจะไม่เพียงพอแน่เลยนะครับ พวกอาหารอะไรประมาณเนี้ยนะ เห็นมันขึ้น no food มันแจ้งเตือนมาบ่อยมากเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะเอาของไปใส่สต็อกนะครับ ทีนี้ปึ๊บ นี่กด E เลย แล้วก็อาหารนะฮะ เอ้าทำไม อ๋อ ขึ้นแล้วยี่สิบเอ็ดชิ้น แอปเปิล แอปเปิลหรอ แอปเปิลเดี๋ยวผมจะเอาเก็บไว้กินด้วยนะครับ อืม มันเลือกไม่ได้เหรอว่าจะใส่กี่ชิ้นอะเอ้า อ๋อ มันใส่ไม่ได้เหรอ หรือว่าอันนี้แอปเปิลเรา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 ใช้อยู่ น่าจะอย่างนั้นนะ แล้วก็หินนะครับ หินได้สามสิบหกก้อน โอเค เคลียร์ quest ครับผม เยเค เคลียร์อย่างไวฮะ แม่ไปทีเดียวเคลียร์ quest ได้หมดเลย แล้วเขาก็บอกว่า build a house นะครับ go build the house เอ่อ ให้ build เหรอ ก็คือเหมือนเขาให้เราสร้างบ้านเพิ่มนะครับ นะ ดูจาก quest ที่มันแจ้งขึ้นมานะครับ อันนี้เหรอ น่าจะเป็นบ้านอันนี้แหละ เออ ใช่จริงด้วยนะครับ H O U H O H O U S E นะครับ นะ นี่แหละ โอ้อยู่อยู่อยู่ <laughs> มันมันเลื่อนจนมันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอตั้งแบบว่า หาล็อกหามุมมันหน่อยนะครับ อืม กด S โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ให้มีทางเดินด้วยนะครับ นะ ไม่รู้วางแล้วมันจะแก้ไขได้หรือเปล่านะนี่ยังไม่ลองนะครับ นี่ครับบ้านที่เราสร้างได้ก็คือบ้านหลังนี้ครับ ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะ คลิกปุ๊บ แล้วไงต่ออ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ มา เรามาสร้างกันเถอะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นค้อนครับผม แล้วก็บิวสร้างไปเลย เปาะ เปาะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ มันคือโรงอะไรสักอย่างแหละ ที่เราต้องใช้อะนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ มันคืออะไรเนาะขอดูหน่อยสิ กด E อ๋อ สร้างเตียงได้เหรอ หรือว่าอะไรอะยังไม่แน่ใจนะครับ เออเขาบอกว่าให้เราไปหาแอปเปิลสิบลูกอีกแล้วนะครับ แล้วก็โคเลสเมสเนื้อเนื้อนี่มีครบแล้วนะครับ แล้วก็ขาดแอปเปิลนั่นเอง แอปเปิลจริงๆที่ตัวผมก็มีอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองอันนี้หน่อย ขอลองเอาไปเก็บไว้ในไอ้นี่ก่อนนะครับ แล้วก็จะลองฝากใน store ดูนะครับ สต็อกนะ ผมเรียกสต็อกแล้วกันนะครับผม ลองไปฝากในสต็อกได้หรือเปล่า เอ๊ะฝากได้ครับ ได้เอ่อเก้าลูกเลย แล้วก็อันนี้ได้แร่อะไรมาด้วยนะครับ ที่ผมไปฟาร์มหินมาเมื่อตะกี้นะ เอ๊ะจริงด้วยครับ แอปเปิลตอนนี้ก็ขาดอีกแค่หนึ่งลูกครับ เดี๋ยวเราวิ่งหาต้นแอปเปิลอุ้ยกวางตัวเริ่มเลย เออ มีต้นไหนอีกนะแอปเปิลฮัลโหลแอปเปิลว้าว สวัสดีพี่ ใจเย็นนะ ค่อยๆคุยกับผมก็ได้ โอ้ดุดุเดือดเหลือเกิน ดุดุเดือดเหลือเกิน <laughs> ดุเดือดเหลือเกิน อุ้ยอุ้ย นี่นี่ นี่นี่มามาดิมาดิเข้ามาดิ ไม่รู้จักไม่รู้จักสายฟาร์มเหรอฮะฮะฮะ ฮะฮะ ฮะ ฮะฮะ ห้าวเหรอห้าวเหรอ แหมพี่เนี่ยเจอมาทุกสภาพแล้วน้อง มาห้าวกับพี่ไม่ได้หรอกนะเกมนี้ปะเทว่า โอเคฮะเดี๋ยวเราวิ่งหาต้นแอปเปิลก่อนละกัน แล้วมันจะมีให้ไหมเนี่ยเพราะว่าแอปเปิลเนี่ยผมกินไปลูกหนึ่งนะจริงๆมันมีอยู่แค่ต้นเดียวนะครับที่ผมเจอนะครับ แล้วทีเนี้ยเออนี่ดิอุ้ยกวางตกใจหมดเลย โอ้โธ่อันนี้เจอแล้วเจอแล้ว ฮัลโหลแอปเปิล อันนี้ต้นที่สองนะครับที่หมู่บ้านเรานะครับใกล้ๆเลยตรงนี้ เรามาเก็บแอปเปิลอ่าเก็บได้สองรอบนะครับผมก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละ เดี๋ยวเราเอาไปใส่สต็อกเลย นะก็น่าจะเคลียร์ quest ไปได้นะครับ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย กด E แล้วก็ใส่แอปเปิลไปเลยครับปึ๊บนี่ ว้าว wooden sword wooden อ่า มีโล่กับอะไรนะเมื่อกี้มันขึ้นมาอัปเกรดหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจขอดูแป๊บหนึ่งนะโอ้ เอ่อหลังจากที่เรา ทำ quest เมื่อกี้เสร็จนะครับเขาให้โล่มาด้วยครับ ให้โล่มาแล้วก็ให้ดาบ sword โอ้โหอย่างเฟี้ยวครับผมแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอฝากหนังสัตว์ก่อน หนังสัตว์เอาไปฝากไว้ก่อนในสต็อกเอาไปเลยปิ้ว อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะจัดช่องของใหม่นะครับ มันสลับเลยได้ปะวะ น่าจะได้แหละเนาะเออสลับได้อยู่ โอเคครับอ่าผมจะสลับเป็นแบบนี้แล้วกันนี่ ใช้ดาบได้นะครับ ใช้ดาบปึ๊บ นี่แล้วก็โล่เลขสองเอ้า โอเคอู้อย่างโก้เลยครับผมแบบนี้เออโคตรเท่ <laughs> อ่าฝากไว้ก่อนนะครับอันนี้มาฮะฟาร์มต่อ ตัดไม้ตัดฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน <laughs> ชิวๆไปครับผมผมไม่รู้นะครับว่าต้นไม้เนี่ยที่เราตัดไปอ่ะมันจะงอกขึ้นมาทดแทนให้หรือเปล่านะครับนะถ้าไม่งอกให้นี่แย่เลยนะครับผมแต่ขอให้มันงอกให้เลยนะ เฮ้ยมีคนเฮ้ยมีคนออกมาแล้วนั่นคือเพื่อนบ้านของเราใช่ไหม เอ้ยเท่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อดูเหมือนเขาจะเดินตรงไปเลยนะครับตอนนี้นะ เขาไม่ทักทายผมเลยเหรอ Hello guy Hello นายไม่เห็นฉันจริงๆเหรอ Hey เพื่อน Hey boy เอ่อเขาชื่อนิ นินิโคลัสนะครับผมสวัสดีนิโคลัส อ๋อเขามาเก็บแอปเปิลนะครับผมนะ นี่ไงเห็นไหม อย่างที่เราคิดไว้เลยนะครับก็คือ เอ็น พี ซี พวกนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านของเรานะครับที่ว่าช่วยเราฟาร์มนั่นเองนะครับนะแต่ผมไม่รู้นะครับว่าเขาเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องไปศึกษาก่อนนะครับเพราะว่า เกมนี้ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนี่นะครับก็เล่นไปแบบว่าตามเนื้อผ้านะครับที่ผมเล่นได้นะครับผม อันไหนที่เพื่อนๆรู้นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แต่ผมว่านะ ยังไม่มีใครค่อยรู้หรอกเกมนะเพราะว่า เออมันเป็นเกมใหม่นะครับ คนไทยก็ยังไม่ได้ไม่ได้เอามาทำนะครับ มีแต่ของของประเทศนอกนะครับที่เขาทำกันอยู่นะ นี่ถือโล่ได้ด้วยครับผม อยากลองของใหม่อ่ะ อ่า มาสิ มาดิ มาดิ หมีเหรอ หมีเหรอ โอ้ยเบาได้เบาพี่ เออถือโล่ โอ้โห มันยืนสูงกว่าเราอีกนะนั่นน่ะ อืม ป้องกันได้อยู่นะครับ อู้อู้อู้ใจเย็นพี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห ยืนสโตตัวเลย ตาย ตายไปซะ นี่เน่คือตัวใหญ่แล้วไงล้มดังนะโว้ย สวัสดีน้องกวางหืมหืมอยากโดนแล่เนื้อไหมล่ะจ๊ะ อยากโดนแล่เนื้อเปล่า ฮะ ถามไม่ตอบเหรอ ถามไม่ตอบเหรอฮะ ปฏิโท ปฏิเท เรียบร้อยครับผม ห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี ฮะ จะหนี sword คนนี้ได้เหรอ ทั้ง sword ทั้ง archer ครับตอนนี้นะ เป็นทุกอาชีพเลยครับผม <laughs> โอเคครับ ก้อนนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับ อ่า หินกับไม้นะครับผม ใกล้จะแตกแล้ว ปึ๊บ ทุบเข้าไป ทุบเข้าไป สู้ๆหน่อยเพื่อนเอ้ย นินชาวไร่มาอีกแล้วฮะ เสื้อลายสก๊อต <laughs> ไปครับผม เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ของสต็อก โอ้ย ต้องเจอหมาป่าแน่เลยผมว่านะ ชักดาบไว้รอเลย มา เข้ามา come on man มาดิ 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 ไม่รู้จัก sword ไม่รู้จัก sword ลายสก๊อตเหรอฮะ ไม่รู้จัก sword ลายสก๊อตใช่ไหมบะโทไม่รู้จักพี่เหรอ น้อง ฮะ หา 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 ทะลึ่งบ้อง ทะลึ่งบ้อง ไม่ต้องครับพี่ อันนี้ผมจัดการเองครับพี่หนวด นะ ไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับ เอ่อ คนนี้น่าจะเป็น เอ่อ พวกสายก่อสร้างหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจนะครับ นะ เพราะว่าเขาถือค้อน อันนี้เขาเขียนว่า need to build นะครับ ก็คือเราต้องทำการสร้างไอ้ของพวกนี้แหละ น่าจะอย่างนั้นนะครับผม นะ ค่อยๆทำความเข้าใจไป อันนี้เขาเลเวลหนึ่งนะครับ อ่า ถือค้อนอยู่ จ็อบก็คือ อ่า สร้างของพวกนี้ ก็น่าจะ เอ่อ เวลาเราทำการวางชิ้น อ่า วางของเนี่ย เขาน่าจะมาช่วยสร้างด้วยละมั้งนะ เดี๋ยวต้องลองดู เดี๋ยวฝากของเข้าสต็อกก่อน โอเค สำหรับไม้แล้วก็นี่เนื้อสัตว์ด้วย หนังสัตว์ ลงสต็อกให้หมดเลย อ่า quest มาแล้วครับ build อ่า wood wood cuttle นี่ไงฮะ อันนี้เลยครับผม ก็คือสิ่งที่พี่หนวดต้องการอยู่เมื่อกี้อะนะครับผม ที่มันขึ้นอะนะ พี่หนวดน่าจะมาช่วยสร้างแน่เลยผมว่านะครับ อ่า wood cuttle ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ละกันสำหรับ อ่า ไอ้ตรงบ้านนี้นะ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยครับ พี่หนวดช่วยสร้างหน่อยครับ ช่วยผมสร้างหน่อยนะพี่ เขามาสร้างให้เราหรือเปล่านะครับ รอดู รอดู เราดูดิ นี่ใช่จริงด้วยครับนะ เออ อย่างที่เราเข้าใจเลย เขามาทำให้เราดูดิ โอ้ very good ครับผม อุ้ย พี่หนวดเพิ่มมาอีกคนแล้ว ช่วยๆกันครับพี่ ช่วยๆกัน อ้าว แล้วทำไมมึงเดินติดล่ะครับพี่นี่ <laughs> What นี่ อุ้ย มีคนออกมาเรื่อยๆเลยครับผม ว้าว คนนี้น่าจะไปหาเสบียงนะครับ โอ้ เริ่มสนุกแล้วสิ โอ้ ดูดิ น่ารักมากเลยครับ ทุกคนกำลังช่วยกันก่อสร้างครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะช่วยพวกเขาด้วยนะครับ ไป เราช่วยๆกันครับผม หมู่บ้านนี้เราต้องสร้างด้วยกันนะครับ ไม่มีใครเป็นหัวหน้าทั้งนั้น เราคือเพื่อนกัน ฉันและนาย แต่เหมือนจะเป็นคู่แฝดกันนะ <laughs> แฝดเยอะได้ดูท่าทางแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้มันคืออะไรขอดูก่อน quest ก็บอกว่าให้ craft stone axe นะครับ อันนี้เหรอ ใช่หรือเปล่า อ๋อ ยังไม่ใช่นะครับ อืม อันนี้มันน่าจะเป็นโรงอะไรสักอย่างอะนะ เอ้ย มีกอบลินบุกบ้านครับผม เอ้ย เอ้ย สู้ๆพี่ ช่วย ช่วยผมหน่อยพี่ พี่หนวด พี่หนวดผมจะแย่แล้วพี่ เออ เออ พี่หนวดค้อนทอ เดี๋ยวมึงเจอ นี่ มึงมาทำร้ายพวกกูไม่ได้เว้ย มันมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ อยู่ๆมันก็บุกเข้ามา นี่แน่ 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 เออ พี่หนวดเอาเลย เอามันเลยพี่ เออ ขอบคุณมากครับพี่ โอ้โห อยู่ๆมันก็โผล่มานะครับนะ โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วทีนี้เขาก็รอให้เรา craft stone axe นะครับนะ ผมยังไม่รู้นะครับว่ามัน craft ยังไงนะครับตอนนี้ แต่ quest สองนะครับเขาบอกว่าให้เราไปที่ร้านค้านะครับนะ น่าจะเป็นตรงนี้แหละไอ้ที่เก็บของแล้วก็ให้กดปุ่ม armory ใช่ไหมนะ ใช่หรือเปล่า Armory Armory อ๋อ นี่นี่นี่ครับ โอ้ อ๋อ มันมีอาวุธขายอยู่นั่นเองครับผม แล้วก็ อ๋อ craft อ่า stone axe ลิ้นพันไปหมดแล้วนะ <laughs> ขออภัยด้วยฮะ แล้วเขาให้เรา craft วันนี้นะครับ ห้าชิ้นใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้า craft ได้แค่ แค่นี้เหรอ นะ น่าจะต้อง craft ให้ชาวเมืองเลยผมว่า เดี๋ยวรอมัน craft เสร็จก่อนนะ ตัดไม้เพิ่มอีกนิดนึง ผมว่านะ ถ้าผมเดาไม่ผิด ผมว่าน่าจะเป็น อ่า หินกับไม้นะครับ ที่ขาดอยู่นะครับ ตอนนี้เราต้อง craft stone axe เพิ่มอีกสองชิ้นนะครับผม คือทรัพยากรเราน่าจะไม่เพียงพอนะครับ ตอนนี้ไม้เรามีสามสิบเอ็ดใช่ไหม แต่หินเรามีแค่สามก้อนนะครับผม โอเค งั้นผมตัดไม้ต้นนี้เสร็จเดี๋ยวผมลองไปขุดหินต่อนะครับ ว่าทรัพยากรที่มันต้องใช้อ่ะ ใช่อย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับ ไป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 ขุดหินต่อ ปึ๊บ นี่ออกมาเลยฟาบเขาให้นะ เพราะว่าชาวบ้านของเรานะครับ ต้องมีอาวุธที่ใช้ครบมือนะครับ เขาจะได้แบบทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ ได้ช่วยกันทำนะครับผม สับเข้าไป ตอนนี้เตียงมีอยู่สี่เตียงนะครับ แล้วก็อาหารเรามีแอปเปิลกับเนื้อนะครับ สิบสี่ ชิ้นนะครับผม ส่วนไม้มี สามสิบเอ็ด หินมีสาม แล้วก็เหมือนแร่อะไรสักอย่างเนี่ย คริสตัลหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ ยี่สิบหก แล้วก็หนังสัตว์ สามสิบเอ็ด เงินมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม ไป ขยันฟาร์มหน่อย ปุจึก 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 ปึ๊บ ได้ไหมได้ไหม ได้หกก้อน เดี๋ยวขอดูดูหน่อยนะครับว่ามันใช้กี่ก้อน อ่า ลองดูดิว่ามัน craft ได้เพิ่มอีกไหม อ่า เราฝากไม้เข้าไป ปึ๊บ ฝากหิน ปึ๊บ โอเค นี่ไง craft มาได้อีกแล้วครับ หนึ่งอันสองอันโอเค แหมอย่างที่เราคิดเปี้ยเลยครับเพื่อนๆ นี่ก็ซุยเก่งเหมือนกันนี่ว่าเออก็ชอบอะชอบตัวเองชิบหายเลย <laughs> อ่ะ ผมฟันไม้เพิ่มไว้อีกสักหน่อย ดีพี่หนวด เอ่อ พี่หนวดครับ ขอดูอะไรหน่อย เนี่ยเขาจะมี hammer แค่อันเดียวเองนะครับ มันใส่ให้เขายังไงเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นค่า status นะครับของเพื่อนเรานะฮะ อันนี้สิ่งที่เขาทำได้นะครับ นี้ to build ก็คือจะช่วยช่วยสร้างทุกอย่างเลยที่เราทำมา อ่า พี่หนวดอีกคนนี้เขามีอะไรอยู่ในตัวบ้าง เหมือนเขางงๆนะครับผม <laughs> กูจะทำอะไรดีว่าอะไรประมาณนั้นน่ะนะ เอ่อ มันก็ไม่ได้มีกฎ ให้เขามาติดตามเราหรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรออันนี้เสร็จ นี่เสร็จแล้วครับผม อ่า quest เคลียร์แล้วครับ เดี๋ยวขอลองเช็คดูดิว่าเขาเข้าตัวเขาเลยไหม ก็ไม่มีนี่หว่า อะไรวะเนี่ย เอ่อโอเค ไม่เป็นไร โอเคครับ ต่อไปเขาบอกว่าให้เรา อ่าสร้าง woodcutter นะครับ ก็คือน่าจะเป็นคนตัดไม้นะครับผม ให้กด B อ๋อ นี่ไง ใช่จริงด้วยครับ เอ่อหนึ่งคนสองคน โอเค นะ ก็คือสั่งให้ชาวบ้านนะครับ ไปเลื่อยไม้สองคนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่โรงเลื่อยนะว่าเขาจะเลื่อยจริงๆหรือเปล่า อ่า ตอนนี้นะครับ ก็ อืม ตรงนี้ก็ยังไม่มีนะครับ คนที่ว่า สามารถมาเลื่อยไม้ได้นะครับนะ เมื่อกี้ผมสั่งไปแล้วแหละ แต่เหมือนมัน มันน่าจะยังไม่มีอุปกรณ์นะครับนะ ตรงเนี้ยเห็นไหม เอ้า เฮ้ย ได้แล้วเหรอ ใช่ไหม ถ้าขึ้นอย่างนี้คือได้แล้วเนาะ โอเคครับ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะ โอ้โห ผมก็งงตั้งนานบัโท อ่า ตอนนี้เรามีช่างตัดไม้แล้วนะครับ แล้วก็น่าจะเลื่อยได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ไปสักสองคนแล้วกันนะครับ ได้ไหม ดูดิ ดูดิว่าขึ้นหรือเปล่า เอ๊ขึ้นแล้วครับผม แสดงว่านะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ที่ว่าเขาขึ้นเครื่องหมายตกใจเนี่ย ก็แปลว่าเขากำลังพักผ่อนนะครับ น่าจะไปตอนคืนนะ มันน่าจะไปนอนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้สต็อกของนะครับ ตาม quest ก็ใส่ไปเลยปึ๊บ ไม้ครบแล้วครับ แล้วก็หิน เมื่อกี้ผมฟาร์มมาแล้ว ปึ๊บ โอเคครับ complete ครับผม เรียบร้อย แล้วเขาบอกให้เรา go build the house นะครับผม น่าจะให้สร้างบ้านช่างเพิ่มนะครับนะ เพื่อจะรับทรัพยากรที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือให้คนมันมากขึ้นนั่นเองนะครับผม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ปึ๊บ อันนี้เรียบร้อย วางเสร็จ แล้วก็สร้างเลยครับผม โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดเลขหก มีใครมาช่วยผมไหมอ่ะ เพื่อนๆคนไหนว่างหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีใครมาช่วยผมก็ทำเองคนเดียวก็ได้นะ นี่เหมือนมีเจ๊คนสวยจะเดินเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็พี่หนวดนะ อู้ ดูดิ น่ารักมากเลยครับ ทุกคนพร้อมใจกันเดินเข้ามาช่วยนะครับผม ว้าว ขอบคุณมากครับ ดูสิ น่ารักทุกคนเลยฮะ ช่วยๆกันครับผม อือดูดิ โอ้ ชอบมากเลย <laughs> โอเคครับผม เรียบร้อยครับ เขาให้เราสร้างบ้านเพิ่มนั่นเองนะครับ เพื่อรองรับประชากรที่เพิ่มขึ้นนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็เริ่มมีเพื่อนๆนะครับ ก็ได้มาช่วยคนละหน้าที่แล้วนะครับ ตอนนี้นะ โอเคนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ part แรกนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ถ้าชื่นชอบอยากให้ทำคลิปเกมนี้ต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมนะ เกมใหม่แกะกล่องเลยอื้อไว้เจอกันใหม่ครับผม เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด subscribe กันได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ แล้วกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม
You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do.